เอาถือไปเลยได้ปะ หมูสะดุ้งตรงนั้นเป็นผัดไทย หาย กินนั่งตากแดดด้วยนะน่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Walk by Pinnee นะคะ เดินไปกับพิณณี่ วันนี้อยู่ที่นครสวรรค์ อยู่ที่ตลาด ตลาดอะไรวะ ตลาดท่าเรือคลองคาง เขาบอกว่าจะเปิดสามโมงครึ่ง เนื่องหลักเนื่องจากเราจะกลับแหละ เรามาจากพิษโลกเราจะกลับ เราก็เลยแวะมาดูตลาด ท่าเรือคลองคลางเนี่ยค่ะ ถ้าตอนทานตอนเย็นน่าจะสวย มันก็มีคนทานแล้ว อุ้ยอุ้ยหัวกระแทก คือเวลาวินวิ่งอะไปจังหวัดไหน วินก็จะเสิร์ชดูว่าตรงไหนที่มีอะไรที่เป็นคอนเทนต์ของเราที่เราจะแวะได้ เราก็เจอเนี่ย ตลาดท่าเรือคลองคลางนะคะ ในในคอนเทนต์ของเรา อืม จริงๆเห็นบางครั้งเขาก็ เห็นใน Facebook นะคะ เขาจะเอา ตรงเนี้ยแล้วก็ไปนั่งตอนเย็น แต่เนี่ยตอนเนี้ยสามโมงครึ่ง <laughs> มันร้อนมากเลย แล้วจริงตลาดอะเริ่มสตาร์ทเปิดสามโมงครึ่งด้วย แต่มันผ่านมาเวลานี้ทำไงได้อะให้ไปรอตอนเย็นรอไม่ได้อะ อ๋อเขาหมายว่าเราก็ต้องซื้อ ซื้อของกินเหรอ
มีที่ด้วย
ฮะ
มีที่
ว่ามีไอ้เข้ขึ้นมาระวังโดนงับนะครับ
อืม
เออ เพราะเนี่ยเขาก็จะมีเป็น
ไม่ลืมอะไรกัน
ซุ้มเป็นโค้งเป็นเป็นปลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้โค้งสุ่มปลา อ๋อจริงๆตอนเย็นน่าจะร่มรื่นมากหูตรงนี้ โอ้ยตอนนี้แดดร้อนมาก สิบห้าจุดสี่หกหูร้อน ร้อนฉ่าเขามีเขานั่งบน ตรงนั้นเป็นอะไรไม่รู้ข้างบน แต่มีมีซุ้มให้นั่งตรงนี้หนึ่งสองแล้วก็ขายของของยังไม่เปิด อืม ต้องสั่งอะไรไป
อืมผมไม่หิว
อืม เออไปโอ้ย สะพานข้ามแม่น้ำ นี่คุณเดินตลาดน้ำยามนี้ ตลาดน้ำที่ก็ควรจะเปิดตอนเย็นแต่คุณมาอยู่ตอนสามโมงสี่สิบกว่านาทีห้าสิบ ร้อนมากดูดิ โอ้ย นั่นวัดอะไรอ่ะ มันพอพิสัยเปล่า นี่มันตัวเมืองนครสวรรค์นะนะ เอ้ยดูร้อนร้อนร้อน ดูความร้อนโอ้ยดูความร้อน เดี๋ยวก็ดูดูโอ้ยสะท้อน นี่ก็คือ เข้ามานะไปซอยเล็กๆที่เป็นมาด้วยความอยากรู้ว่าตลาดท่าเรือคลองคางเป็นไงแล้วก็แวะมาดูเขามีขายเป็นบางเจ้า หรือว่าวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบเก้า เขาจะเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเขาก็เลย จะไปทำมาหากินอย่างอื่นหรือเปล่าวะ น้องไอ้นั้นไอ้ข้างในนั่นคืออะไรอะคะ ข้างในนั่นคืออะไร นั่นแหละค่ะเป็นวัดเหรอ
อันนี้เป็นศาลามีพญานาค
อ๋อแต่ไม่ใช่วัดใช่ไหมคะ
วัดอยู่ข้างบนครับผม
อ๋อลิงก์กับวัดคลองคางเหรอคะอ๋อ ฮะ มันเรามาตลาดน้ำเราไม่ได้มาวัด เหรอ น้องปกติก็เปิดแผงเปิดเต็มกว่านี้ไหม
ครับผม
อ๋อจะติดวันหยุดปีใหม่มั้ง ตรงนั้นที่ว่าเป็นส่วนลิงก์ จากวัดคลองคลางมานะคะเมื่อกี้พี่ก็จอดรถที่วัดคลองคลางมา อ๋อเขาก็จะมีขายเป็นแผงเป็นน้ำเป็นของย่าง นั่นมีโป้งเหน่ง ปู่มุจลินนะคะพระนาปก พามาชมบารมีปู่นะอยู่ริมน้ำเลย แล้วมี ประชาชนให้ความสนใจ อืม อ๋อแต่ว่าเขาเอางี้ ฟันธงว่าเขาจะทำเป็น attraction แหละเป็นจุด spot travel spot เนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยความมินิมอล มี area ตรงนี้ให้ให้ใช้ ซึ่งอยู่ริมน้ำมีประโยชน์ และก็ทำ work ทำงานได้ดีด้วย มีคนขายของคุณซื้อคุณไปนั่งกินริมน้ำแต่วงเล็บว่าต้องเย็นมากกว่านี้ไม่ใช่ร้อนชายนี่นี่เหงื่อเต็มหลังไปแล้วเนี่ย เราเช็คว่าดูคนขายของเขามีไม่กี่เจ้า น่าจะคาบเกี่ยวกับปีใหม่อะค่ะทำให้เขาไม่ได้ เปิดทุกเจ้า เมื่อกี้เห็นเหมือนรถเข้ามาได้เปล่า แต่ว่าตอนตกเย็นต้องมีคนหลงเข้ามาบ้างอะ นี่ตลาดน้ำคลองคลาง เอาตำไหลบัวหน่อยค่ะ
อ่ะ
ตำไหลบัว
จ้ะปูปลาร้าไหลบัวเนาะ
ใช่ค่ะ
กี่เม็ดดีจ๊ะ
สองเม็ดพอ
พริกสองเม็ดพอเนาะ
พอ ปกติจะคึกคักกว่านี้ไหมคะ
อันนี้มันยังหวานอยู่ต้องมืดกันนี่หน่อยต้องเย็นกันนี่หน่อย
อ๋อค่ะ แต่ว่าที่พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้เปิดเต็มเพราะว่าติดกับปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เขาก็จะหยุดกันอะไรอย่างเงี้ยญาติญาติมาอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็จะหยุดกัน แต่ถ้าถ้าไม่มี เทศกาลอะไรก็มากันเต็มหมดแล้วแหละ เต็มหมด
อืม
ทุกร้านมากันหมด
ไอเราพอถ้าไม่มีเทศกาลเราก็ไม่มาไงแถวนี้ <laughs> อ๋อ มีเป็นหมูจุ่มด้วยทางนู้นนะเอาไปจุ่มแบบนั่งมุม
มีหมูจุ่มด้วยจ้ะ
ไปนั่งมองวิวได้ อืม
หอยทอดก็มีนะ
<laughs> ชอบความ cheer up ของแม่ค้ากับพ่อค้ามาก เรามาเอาน้ำกับทองม้วนสดไปไหนอะ แล้วก็มาอุดหนุน ทองม้วนสด มันต้องได้อะไรบ้างอะชีวิตอะอาสิ โอ้ยร้อน
ร้อนสิครับตั้งแต่โอ้โหเพิ่งเกิด
เหรอ ร้อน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  อือหือร้อนมากร้อนมากเลยร้อนอือหือ อืม ได้ยินเสียงโฆษกประกาศไหมคะ เขา บอกว่าตอนเนี้ยใครมาเที่ยวไหน
เสื้อเลยเสื้อ
คือ แม่ค้ามีบางแผง ลูกค้ามาบางคน เพราะว่าเวลามันยังไม่แมทกัน น่าจะเข้าห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ย เอาเป็นว่า มาเป็นประสบการณ์แล้วกันให้รู้ว่านครสวรรค์ก็มีตลาดน้ำนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แล้วก็แวะเที่ยวได้นะ ถ้ามาในเวลาเขานะเขาเปิดเสาร์อาทิตย์สามโมงครึ่งมันสองสามทุ่มอ่ะ ถ้ายังไงก็คือ ลองแวะมาเที่ยวกันได้เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ อยากให้ตลาดน้ำคลองคลาง คลองคลางเนี่ยดำเนินต่อไปเนาะเพราะมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของนครสวรรค์นะคะ เพราะว่ามีอยู่พื้นที่อยู่ริมน้ำอยู่แล้ว แล้วก็ จัด setting set สถานที่ให้มันได้ก็โอเคแหละ เนี่ยค่ะ คนเริ่มทยอยกันเดินมาแหละ วันนี้ถือว่ากลับมา check in ตรงนี้ให้ดูนะคะ ว่ายังมีอีกหนึ่งที่ที่รอผู้คนมาอยู่ วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ